ปี หกห้าที่ผ่านมาเหมือนหลายคนบอกว่าโอ้โหมันเป็นปีที่คุณชูวิทย์
ครับ ครับ
top form มาก
ครับ
เพราะว่าหลายเรื่องที่ถูกแฉออกมาหรือเป็นข่าวเป็นคราวตามหน้าสื่อเยอะมาก
ครับ
ปี หกหก ได้มองตัวเองไว้ไหมฮะว่าหลังจากคดีทุนจีนสีเทาแล้วจะยังไงต่อดี
ไม่มีอะไรครับผมก็วิ่งผมก็ว่ายน้ำ
อืม อ่า
ผมก็ดูดบุหรี่ผมก็กินเหล้า
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดมีผู้หญิงสวยๆผมก็เอา
<laughs>
เอาผมพูดตรงๆนะครับเพราะว่ามันแก่จนป่านนี้แล้วคุณจะมาพูดอะไรหรือว่าถ้าเกิดให้ผมเข้าวัดผมก็คิดว่าถ้าผมพร้อมผมก็จะเข้า
เออ เออ
แล้วไม่คิดจะบวชอะไรบ้างเลยเอาคิดครับ
ครับ
นะครับแต่ว่ามันยังยังยังมีพวกสัมภเวสีพวกไอ้พวกเวรพวกกรรมมาตามผมอยู่
<laughs>
คือผมคิดตลอด
เออ
ผมนับวันนับเดือนนับปีนะคุณออฟไม่ใช่ว่าผมคิด
อืม
ไปนะครับผมคิดอยู่ตลอดว่าทุกวันเนี่ยผมใช้ชีวิตเหมือนวันสุดท้าย
อา
วันสุดท้ายยังไงก็ผมอยากจะทำอะไรผมก็ทำ
ครับ
ผมอยากจะไปเที่ยวผมก็ไป
อืม
ผมไปได้แค่บางแสนผมก็ไปบางแสนผมไปได้ผมไม่เคยไปเมืองนอกสองปีนี้ผมไม่เคยไปไหนผมก็ทำได้แค่นั้น
ครับ ครับ
พอคนเราแก่ลงเนี่ย ข้อจำกัดของเราจะเยอะขึ้น
อืม
นะครับ
ครับ
และคุณก็อย่าไปผูกพันกับลูกหลานมากอย่าไปตั้งความหวังกับเขามาก
อืม เหรอครับ
อ่าเพราะไปตั้งความหวังเขามากเนี่ยแล้วถ้าเกิดคุณผิดหวังอ่ะถูกไหม
อา มันจะเจ็บหนัก
เพียงใช่เพียงแต่ว่าคุณต้องกันเงินไว้สักสามส่วน
อา ยังไงครับ
อ้าวส่วนแรกคุณต้องกลับไปกินเองก็แก่อย่างป่านนี้คุณจะไปขอตังค์ลูกเหรอถูกไหมส่วนที่สองคุณอยากจะให้ลูกคุณก็ให้เขาไป
อา ครับ
ใช่ไหมส่วนที่สามคุณอยากจะไปลงทุนเผื่อฟุกว่าคุณลงทุนแล้วเป็นผลงอกงามออกมาแต่การลงทุนนั้นไม่ควรอยู่ในความเสี่ยงอีกต่อไปแล้วเพราะวัยคุณเกินความเสี่ยงไปแล้ว
อา ครับ อา
แต่อย่างแรกเลยที่คุณต้องมีคือเงินที่เป็นส่วนตัวคุณ
ครับ
ส่วนลูกเขาก็มองของคุณเนี่ยคุณมีตังค์อยากจะออกเฟอร์รารี่ลาโมกินี่อะไรอย่างเงี้ยบอกเอ้ยยังไม่ได้พ่อยังขับแคมรี่อยู่เลยไอ้ยา
อา
นะก็ยังขับแคมรี่อยู่เลยเอา
<laughs> เออ
ก็เอากันพอสมควรเด็กสมัยนี้เขาไม่ได้คิดเหมือนเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นชีวิตส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ใช้ชีวิตแบบสบายๆนึกอยากไปไหนก็ไปกินอะไรก็กินตกเย็นก็กินเหล้าบ้างนะกินไวน์บ้างใครเอาไวน์มาผมก็กินยิ่งแพงยิ่งเปิดยิ่งกินเร็วเลย
อา ครับ <laughs> จะจะมีแฉหรือจะเก็บข้อมูลอะไรต่อไหมครับ
คือคือคือข้อมูลเนี่ยผมเก็บเป็นประจำอยู่แล้ว
อา
เป็นประจำอยู่แล้วครับคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรผมก็เก็บไว้ก่อน
ครับ อืม
นะการเก็บไว้ก็เป็นการ collect ข้อมูลเป็นห้องสมุดเป็นบรรณารักษ์
ครับ อา
ในการเก็บเรียบเรียงข้อมูลในวันหนึ่งที่ผมต้องการใช้ผมก็สามารถจะหยิบขึ้นมาใช้ได้เลยหรือว่าเปิดคอมพิวเตอร์บันทึกไว้แล้วเอามาใช้
ครับ อา ครับ อา
แต่จังหวะในการใช้เนี่ยมันไม่เหมือนกันบางคนเขาก็เอาไปพูดเอาไป เปิดเผยแล้วอย่างนี้มันก็ดูแล้วมันไม่น่าตื่นเต้นเหมือนหนังมันฉายซ้ำแล้วอ่ะท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจนะครับ
อืม อา ครับ
ผมมันเหมือนนักแสดงในส่วนหนึ่ง
อืม
ผมก็ต้องดูจังหวะด้วยถามว่าพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต้องหาเรื่องที่เป็นประโยชน์เพราะผมแก่แล้วผมไม่คงไม่ไปพูดเรื่องบ้าๆบอๆเรื่องอะไรที่ไม่รู้เรื่องเรื่องกระแสงูสองหัวขับรถชนกันนะตีกันแล้วมานั่งวิพากษ์วิจารณ์ผมคงทำไม่ไม่ได้
ครับ อาๆๆ อา ครับมีจะมีปั้นชูวิทย์สองไหมครับลูกๆ
โอ้อย่าเลยเป็นผมมันเหนื่อย
<chuckles> ครับ
นะคือคือ ต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองดีกว่า
อา
นะอย่าไปอย่าเราอย่าไปกำหนดอย่าไปตีเส้นให้เขาเดินเลยเขาเดินไม่ได้หรอกชีวิตใครก็ชีวิตมันอย่างผมเนี่ยยังไม่เหมือนพ่อผมเลย
ครับ อืม
ถูกไหมพ่อผมบอกผมผมยังไม่เดินเดินตามพ่อผมเลยแล้วผมจะไปบอกลูกให้เดินตามผมได้ไง
ครับ มีใครสนใจการเมือง
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีครับ
เห็นวันก่อนพาลูกสาวไปเจอผบ. ด้วยไงครับ
อ๋ออันนั้นก็ไปไปไปโชว์ซะหน่อยโชว์โชว์ซะหน่อยเผื่อมีใครตกหลุมมาตกหลุมพรางชูวิทย์มา
<laughs> อ๋อ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะ
ไม่เกี่ยวครับอ่าไม่ได้เกี่ยวอะไรก็ไปมอบรถคือผมทำรถรถเนี่ยเป็นรถขนศพเนื่องจากว่าตอนที่ผมติดคุกเนี่ยผมเก็บศพนักโทษไปแปดสิบศพเมื่อออกมาเนี่ยเห็นทุกขเวทนาคนตายอย่างไร้อิสรภาพมีตรวนติดอยู่ที่ขา
อ๋อ ครับ อืม ครับ
ออกมาผมก็ซื้อรถรถโรงพยาบาลโรงพยาบาลไหนต้องการนะติดต่อมาเลยผมก็ทำให้ทำให้คันหนึ่งล้านหนึ่งคันหนึ่งล้านหนึ่ง
อืมๆ ครับ
นั่นแหละผมก็ทำได้แค่นั้น
อา
นะผมอาจจะไม่ไม่รวยมากแต่ผมก็ต้องระมัดระวังในการใช้เงินเท่านั้นเองครับ
ครับ ถ้าให้สรุปสั้น ๆ ว่า ณ
ครับ
วันนี้ความสุขของคุณชูวิทย์ในวัย หกสิบสอง หกสิบสาม เนี่ย คืออะไรครับ?
เออผมเป็นนักรบมาทั้งชีวิต
อืม
นะครับตอนหนุ่มๆเป็นนักรัก พอแก่แล้วเป็นนักรบ
<laughs> ครับ
แต่พอแก่แล้วนะก็เฒ่าแล้ว
เออ
ผมก็ต้องเลือกรบ ความสุขมันก็คือช่วงที่มีสงครามนี่แหละครับ
ครับเออ
ไม่ว่าคุณจะมีสงครามในรูปแบบไหน นะครับมันเป็นความสุขของคนที่เป็นนักรบนักรบจะนั่งจิบน้ำชานอนเล่นขึ้นเตียงอยู่ตลอดเวลามันเป็นความทุกข์ครับ
อืมๆ ไม่ได้ อา นี่คือความทุกข์เหรอครับ?
นั่นคือความทุกข์ครับในความทุกข์มากเลยครับถ้าความทุกข์อย่างนั้นก็ฆ่าผมให้ตายเลยดีกว่าครับ
<laughs> โอ้โฮ
ครับเพราะว่าผมคิดว่าพอเราแก่แล้วเราก็อย่าไปคิดอะไรมากคนเราทุกคนมันไปหมดนะคุณอ๊อฟ
ครับ อืม
มันเห็นไม่เห็นมีใครอยู่เลยสักคนนึงครับไม่มีใครโหอยู่จนยั่งยืนขนาดไหน
ครับ ครับ
สุขภาพผมต้องบอกว่ามันต้องเป็นสุขภาพที่คุณสะสมมานะ
อืม
มันไม่ใช่ว่าหมอบอกเฮ้ยชูวิทย์หยุดหยุดดูดบุหรี่เลยนะ
ครับ
อ่าเลิกกินเหล้าเลยนะผมก็จะถามหมอกลับหมอแล้วมันหายป่ะล่ะใช่หมอมันจะดีขึ้นมันดีแค่เท่าไหร่
เออ เออ
ผมยังได้ผมยังเห็นหมอไปดูดบุหรี่อยู่เลย เออ <laughs> แล้วว่าบางครั้งความสุขเล็กๆน้อยๆเนี่ย
<laughs>
คุณก็ต้องให้ชีวิตมันดำเนินต่อไปแล้วครับ
อืม ๆ มี ชีวิตคุณชูวิทย์คือขึ้นสุดลงสุดมาหมดแล้ว มีอะไรที่รู้สึกว่าเสียดายแล้วยังไม่ได้ทำไหมครับ?
ไม่มีหรอกครับอย่าไปเสียดาย
อืม
อย่าไปเสียดายครับคุณอ๊อฟแล้วผมก็เตือนให้ทุกคนฟังได้เลยว่าถ้าคุณมัวแต่เสียดายเสียดายเสียดายคุณเดินไปข้างหน้าครับเดี๋ยวคุณก็เจอ
ครับ อืม
นะครับสิ่งใดที่มันผิดพลาดไปล้มเหลวไปเราไม่ต้องไปมองมันเก็บไว้เป็นประสบการณ์เท่านั้นเอง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ move on move on ต่อไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่ผมเคยบอกกับใครต่อใครเรื่อยแหละถ้าคุณไม่มีประสบการณ์
อา ครับ อืม
คุณจะประสบความสำเร็จได้ยังไง คุณไม่มีประสบการณ์คุณก็ไม่มีความรู้คุณไม่มีความรู้คุณก็ไม่ฉลาด
ครับ อา
เพราะมันไปตาม step มันไม่มีทางข้าม step ได้
ครับ อืม
ฝรั่งมันถึงบอก life is a fact fact is experience experience is knowledge and knowledge is wisdom
อืม อืม อืม
มันเป็นขั้นนั้นนะไม่มีใครบอกว่าเป็น fact แล้วมาเป็น wisdom เลยไม่มีหรอกครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นกว่าจะตกผลึกมาเป็นผมได้เนี่ย
อืม
ผมก็ต้องเรียนรู้แล้วผมก็ต้องเจ็บตัว นะครับมันเป็นเรื่องปกติฮะ
ครับ เอออ้าวท้ายที่สุดแล้วครับ
ครับ
ใกล้จะปีใหม่
ครับ
คุณชูวิทย์มีอะไรอยากจะฝากหรือว่าอวยพรให้กับแฟนๆรายการ The Standard หน่อยไหมฮะ
คือผมอยากจะอวยพรให้แฟนๆที่ดูในรายการ The Standard แต่ถ้าผมพูดธรรมดาไปเนี่ยก็โดยปกติผมไปพูดที่ไหนผมก็จะบอกอวยพรแบบนักการเมืองมีหลานมีหลานขอให้เลี้ยงมีลูกขอให้เก่งมีผัวขอให้หลงมีเมียขอให้รักมีพ่อมีแม่ก็ขอให้ร่ำรวยแล้วล้วงไปในกระเป๋าก็ขอให้เจอเงินเจอทอง
ฮะ ครับ
ผมจะพูดอย่างนั้นเสมอแต่ว่าในรายการ
อา
Standard เนี่ยผมคิดว่าเราไม่ควรจะไปพูดแบบนั้น
ครับ
เหตุที่เราไม่พูดแบบนั้นเพราะรายการ Standard เป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่มีปัญญาและมาดูในรายการนี้กับคุณออฟ
ครับ
ผมเชื่อว่าท่านต้องไปคิดครับ
อืม
ว่าในสังคมนี้ แน่นอนครับมันไม่มีสังคมที่มีคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก ดังนั้นการอวยพรผมเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยผมก็ขออวยพรให้ท่านที่ชมในรายการ The Standard เนี่ย ตั้งมั่นและก็คอยดูว่า สิ่งต่างๆที่เกิดในสังคมนะครับสิ่งใดที่เป็นประโยชน์กับตัวท่านครอบครัวท่านนะครับท่านก็จงเลือกเอา
อืม
นะครับมันไม่มีสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้หมดหรือว่าเป็นสิ่งที่ผมอวยพรให้ท่านผมไม่ใช่พระเจ้าครับ
ครับ
ผมไม่สามารถอวยพรให้ท่านได้และประสบความสำเร็จก็อาจจะปากหวานพูดอวยพรไปอย่างนั้น
<chuckles> ครับ
และผมก็ขอให้ท่านเนี่ย ขอให้ทุกทุกท่านเนี่ยที่ดูในรายการนี้ รู้จักแบ่งแยกชั่วดี
อืม
นะครับชั่วคือชั่วดีคือดีมันไม่มีหรอกครับสังคมไหนที่จะดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือสังคมไหนจะชั่ว
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าผู้ชมรายการ The Standard รู้จักแบ่งชั่วดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณนะครับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ